สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับมีจากเพจหนูเป็นสัตว์ฟันแทะค่ะ ก่อนหน้านี้มีได้พาน้องบิสกิตกับน้องบานอฟฟี่ไปหาคุณหมอเพื่อตรวจสุขภาพนะคะ พอดีว่าน้องครบ 6 เดือนแล้วนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าน้องเขาเหมือนมีอาการหายใจเสียงดังด้วย มีก็เลยพาไปหาคุณหมอ โดยระหว่างพาไปมีก็ได้ทำคลิปบางส่วนนะคะ ในคลิปนี้ก็จะมี 2 ประเด็นหลักๆนะคะ ประเด็นแรกนะคะก็คือจะต้องเตรียมน้องยังไงเวลาพาน้องไปหาคุณหมอนะคะ และประเด็นที่ 2 ก็คือเวลาพาไปพบคุณหมอแล้ว คุณหมอเขาจะตรวจอะไรน้องบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
เจอหนูป่วย2ตัวนะคะ เดี๋ยวมีกำลังจะพาไปหาคุณหมอนะคะ ตอนนี้มีกำลังพาบิสกิตกับบานอฟฟี่ไปหาคุณหมอนะคะ เพื่อตรวจสุขภาพในอายุครบ 6 เดือนนะคะ วันนี้มีก็จะมาแนะนำสิ่งที่จะต้องมีอยู่ในกรงน้องขณะที่พาน้องๆเดินทางนะคะ นั่นก็คือนี่ค่ะ ขวดน้ำใส่น้ำของน้องน้ำสะอาดนะคะ มีหญ้าแห้งนะคะ ให้น้องขบเคี้ยวระหว่างทางนะคะ รวมถึงที่รองกรง ที่รองกล่องหรือว่าที่รองตะกร้าด้วยนะคะ อย่าลืมหาที่รองให้น้องนะคะ นอกจากนี้ถ้าเกิดว่าเป็นกล่องหรือกรงเปิดอย่างมีนะคะ มีแนะนำให้เอา ฝาปิดไปด้วยค่ะเนี่ยค่ะเผื่อไว้เพราะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนอาจจะมีฝนมีละอองฝนนะคะ ไปดูกันอีกทีนึงว่าเดี๋ยวน้องถึง คลินิกหรือโรงพยาบาลสัตว์แล้วน่ะ คุณหมอจะว่ายังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันค่ะ
ใกล้ถึงแล้วนะคะกับโรงพยาบาลสัตว์ขวัญคำนะคะ ที่มีไว้วางใจที่โรงพยาบาลนี้ก็เพราะว่ามีเคยพาแม่บินมารักษาอยู่หลายครั้งนะคะ แม่บินก็หายร่างกายแข็งแรงเป็นปกติเลยค่ะ และที่นี่ก็ยังมีหมอเชี่ยวชาญด้านสัตว์ฟันแทะสัตว์เล็กอยู่หลายๆท่านนะคะ นอกจากนี้ราคาก็ยังมิตรภาพด้วยค่ะ และในส่วนของอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือของโรงพยาบาลก็ครบครันนะคะ มีห้องแลบสำหรับเพาะเชื้อนะคะ มีห้องให้แอดมิดด้วยค่ะ ค่ะ พอถึงคิวน้องๆนะคะ ก็พาน้องๆเข้าไปพบคุณหมอนะคะ สิ่งที่คุณหมอจะตรวจหลักๆ ก็สิ่งแรกเลยค่ะ ก็ต้องชั่งน้ำหนักกันก่อนนะคะ ดูว่าน้ำหนักกับอายุนั้นสมดุลกันหรือเปล่านะคะ ต่อมาก็เช็คฟันค่ะ ฟันยาวปกติไหม
ต่อมาก็จะดูที่จมูกนะคะว่ามีน้ำมูกหรือเปล่า ฟังเสียงปอดนะคะ แล้วก็ฟังเสียงการบีบตัวของระบบทางเดินอาหารค่ะ ต่อมานะคะก็จะตรวจอึน้องค่ะ ดูว่าในอึของน้องมีแบคทีเรีย มียีสต์ มีโปรโตซัวอะไรบ้างนะคะ มีทั้งตัวที่ช่วยในการรักษาสมดุลอาหาร หรือถ้าในกรณีที่ติดเชื้อทางเดินอาหารก็จะเห็นเชื้อพวกนี้ด้วยเช่นกันค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีการแหวกตรวจผิวหนังบ้าง เช็คดูว่าที่ผิวหนังที่ขนมีไรไหม มีไข่ อะไรหรือเปล่านะคะ ถ้าในกรณีที่น้องมีบริเวณใดบริเวณหนึ่งที่มีความผิดปกติเป็นพิเศษอย่างเช่น น้องหายใจเสียงดังเงี้ยค่ะ คุณหมอเขาก็จะพาน้องไปเอ็กซเรย์นะคะ เพื่อดูว่าที่ปอดของน้องมีรอยโรคหรือเปล่า ทางเดินหายใจมีรอยตีบตันอะไรหรือเปล่านะคะ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกๆท่าน ทุกๆบ้าน น้องทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ